สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน หรือ ARDA จัดกิจกรรม สื่อมวลชนสัญจร ภายใต้หัวข้อ นวัตกรรมงานวิจัย ARDA สู่ความมั่นคงด้านอาหารและภาคการเกษตรไทยที่ยั่งยืน โดยนำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมนวัตกรรมงานวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจาก ARDA เพื่อยกระดับความเชื่อมั่นและสร้างการยอมรับ อุตสาหกรรมอาหารและภาคการเกษตรของประเทศไทยสู่ความยั่งยืน ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม และเพชรบุรี ดร.วิชาญ อิงศรีสว่าง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร เผยว่า ปัจจุบันทั่วโลกต้องเผชิญกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ จนทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านอาหาร ในขณะเดียวกันความปลอดภัยด้านอาหารและสุขอนามัยของประชาชนกำลังเป็นประเด็นที่กำลังถูกจับตามองเช่นเดียวกัน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีนโยบายให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยให้ผู้บริโภคมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น แต่ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างยั่งยืน รวมถึงยังเป็นการยกระดับรายได้ของเกษตรกรฐานราก ซึ่งจะเป็นการสร้างและกระจายโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม กิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรในครั้งนี้ ทาง ARDA ได้นำคณะสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมนวัตกรรมงานวิจัยที่ให้การสนับสนุนทุนวิจัยในการยกระดับวัตถุดิบที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารที่มาจากภาคเกษตรกร รวมถึงการแปรรูปเป็นอาหารที่สร้างมูลค่าภายใต้นโยบาย ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสำหรับอุตสาหกรรมอาหารของไทย ให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามมาตรฐานสากล สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ มีการลงพื้นที่ติดตาม 4 โครงการวิจัยได้แก่ 1. โครงการการพัฒนาการเพาะพันธุ์และอนุบาลหอยแครง โดยร่วมกับฟาร์มเพาะเลี้ยงวรเดชฟาร์ม ที่ตำบลคลองโคน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม 2. โรงเรียนการอาหารนานาชาติเพชรบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เพื่อเยี่ยมชมกิจกรรมภายใต้แผนงานวิจัย เพชรบุรี เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารสู่การเพิ่มมูลค่า สร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน 3. โครงการการกระจายพันธุ์กุ้งขาวแวนนาไม พันธุ์ปรับปรุงสู่ภาคการผลิตเชิงพาณิชย์ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำเพชรบุรี ตำบลแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี และ 4 โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างแบบผสมผสานตามพระราชดำริ ตำบลบางแก้ว อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เพื่อเยี่ยมชมหนึ่งในพื้นที่ดำเนินโครงการการขยายผลนวัตกรรมการเพาะเลี้ยง และการแปรรูปสาหร่ายผักกาดทะเลเชิงพาณิชย์ เพื่อสร้างเศรษฐกิจสีเขียวในชุมชนชายฝั่งจังหวัดเพชรบุรี ระยอง และจันทบุรี
สำหรับสื่อมวลชนสัญจร ที่ทางสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร หรือ ARDA เนี่ยจัดขึ้นครั้งนี้ก็ เป็นครั้งแรกสำหรับปี 8 นะครับ เราก็พา เพื่อนๆสื่อมวลชนเนี่ยมาดู สิ่งที่เราให้การสนับสนุนไป อย่างอันแรกที่เราไปดูก็คือเรื่องหอยแครงอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่เราพยายามที่จะเพาะพันธุ์หอยแครงให้ได้เอง เพื่อที่จะไปแก้ปัญหา ทรัพยากรขาดแคลนในธรรมชาติ จะสังเกตได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวหอยแครงก็จะมีการ แย่งชิงทรัพยากรในธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์และก็นครศรีธรรมราช อันนี้มีการกระทบกระทั่งทั้งกับ ชาวประมงเองและก็ชาวประมงกับเจ้าหน้าที่ตอนนี้ถ้าเราสามารถจะดึงเรื่องของการเพาะเลี้ยงมาใช้ได้เนี่ยอีกหน่อยก็ไม่จำเป็นจะต้อง ไปพึ่งพันธุ์จากธรรมชาติมากนักและก็สามารถจะเพาะได้เอง เพราะฉะนั้นในที่ไกลๆที่อยู่ห่างไกลจากแหล่งหอยแครงในธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะใช้เทคโนโลยีของการเพาะเลี้ยงเนี่ยเข้าไปช่วยเสริมได้ แล้วเรื่องนี้เราก็ทำสภาเกษตรทำกับฟาร์มเกษตรกรเอง โดยใช้องค์ความรู้จาก มหาวิทยาลัยเกษตร และทางกรมประมงนะครับเอาไปช่วยนะอันนี้จุดที่หนึ่งที่ไปดู ส่วนจุดที่สองเนี่ยเนื่องจาก เพชรบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่มีอัตลักษณ์ในเรื่องของการใช้ ทรัพยากรหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ด ในการสร้างสรรค์อาหารเพชรบุรีเนี่ยจนกระทั่งยูเนสโกรับรองให้เป็น Creativity City of Gastronomy นะครับ ก็คือเมืองที่ รังสรรค์สร้างสรรค์ศาสตร์แห่งอาหารขึ้นมาจากอัตลักษณ์ของพื้นที่เอง อันนี้เราก็เห็นว่า อัตลักษณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลผลิตทางด้านการเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะขับเคลื่อนงานโดยให้เกษตรกรเนี่ยเขาสามารถผลิตวัตถุดิบที่มีคุณภาพปลอดภัย แล้วก็เอาไปสร้างเป็นอาหารที่ตรงกับความต้องการของคนยุคใหม่ในการบริโภค ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์รูปแบบรสชาติกลิ่นสีพวกนี้นะครับ ก็มีการปรับปรุงโดยใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วย อันนี้เราก็ทำกับราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับ ส่วนวันนี้เรามาที่เนี่ยที่ ศูนย์พันธุกรรมสัตว์น้ำของกรมประมงนะครับ เราก็ได้2เรื่องนะเรื่องแรกคือการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์กุ้ง ที่จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของกุ้งเนี่ยมันโตช้า 2มันติดโรคตายด่วนนะโรค EMS เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับปรุงสายพันธุ์เนี่ยให้มีความต้านทานโรคและโตเนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ากุ้งเหล่านี้สามารถจะมีความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศในรอบวันในรอบเดือนในรอบปีได้เนี่ย เกษตรกรก็จะได้ประโยชน์จากการที่อัตราการรอดของกุ้งสูง และนอกจากนี้อัตราการแลกเนื้ออัตราการโตก็ค่อนข้างดี ตอบโจทย์แล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรคด้วย อันนี้ตอบโจทย์ จากความพึงพอใจของเกษตรกรที่สะท้อนให้เห็นภาพว่าการทำงานวิจัยเรื่องของปรับปรุงพันธุ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ส่วนสุดท้ายวันนี้ก็คือเรื่องของ สาหร่าย ผักกาดทะเลนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืช สาหร่ายนะจะเป็นสาหร่ายทะเลที่เป็นความหวังใหม่ของอาชีพเสริมนะเพราะว่าทางนักวิจัยเองเนี่ยสามารถจะได้กรรมวิธีการเพาะในถัง สามารถจะเลี้ยงได้ในถังแหละซึ่งอัตราการเจริญเติบโตของสาหร่ายเนี่ย เลี้ยงแค่3สัปดาห์เนี่ยสามารถเก็บผลผลิตได้นะครับราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ว่าอันนี้ยังไม่สุดทางตัวจะสุดทางของมันเนี่ยทำยังไง มันจะกลายเป็นอาหารแปรรูปซึ่งปนไปกับอาหาร อนาคตไม่ว่าจะเป็นตอบโจทย์ของพวกที่รักสุขภาพตอบโจทย์ของพวกที่ไม่บริโภคเนื้อนะพวกเวแกนทั้งหลายเนี่ย ตลาด เหล่านี้ในทั้งในประเทศและต่างประเทศยังค่อนข้างกว้างแล้วก็เปิดรับ ผลผลิตเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นทางสวก.ก็จะให้ทุนวิจัยเหล่านี้ต่อไป นอกจากนี้อยากจะเรียนให้ทราบว่าทุนวิจัยที่เราให้นะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องของที่เรามาดูกันในนี้นะครับเรายังไปให้ในมุมกว้างด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไม่ว่าการจะปลูกพืชหลังนาที่เป็นทั้งถั่ว เหลืองถั่วเขียวข้าวโพดถั่วลิสง แม้แต่มันฝรั่ง มันสำปะหลัง นะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้านทานโรคต่างๆการให้ผลผลิตที่สูงหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีการเก็บเกี่ยวที่สามารถจะลดการสูญเสียทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สวก.จะขับเคลื่อนและโดยเฉพาะยิ่งการนำนวัตกรรมหรืองานวิจัยที่ตีขึ้นหิ้งอยู่ทั้งหลายเนี่ยเอาลงมาเพื่อใช้ประโยชน์ให้ได้แล้วก็ขับเคลื่อน ในส่วนนี้ด้วย